การถือกำเนิดในภพภูมิต่างๆของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในกำเนิดมนุษย์ หรือในกำเนิดเป็นชาวสวรรค์ สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ที่ส่งไปเกิดก็คือบุญและบาป ที่เกิดจากการกระทำทางกาย วาจาและใจ นั่นก็หมายถึงว่า ทุกๆชีวิต คือผู้ลิขิตชีวิตของตัวเอง ฉะนั้น การกระทำทุกๆอย่างต้องระมัดระวัง จะรู้หรือไม่ ทุกการกระทำล้วนมีผลทั้งสิ้น ไม่เลือกว่าจะเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นใครก็ตาม เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างจำเลยผู้รู้ การจะเป็นจำเลยผู้รู้ที่ดีที่สุดมีวิธีเดียวคือ ต้องเจริญสมาธิภาวนา ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ วันใดที่เราเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว วันนั้นก็จะเป็นวันที่เรา มีความรู้คู่ความสุข และก็จะมีความเชื่อมั่นว่า ชีวิตในสังสารวัฏ จะปลอดภัยและก็มีชัยชนะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏ ในหริตะเถรคาถาว่า นรชนใดมีใจเบิกบานไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มันสั่งสมบุญ มันเจริญสมาธิภาวนา เพื่อบรรลุพระนิพพาน นรชนนั้น พึงบรรลุธรรมอันเป็นเครื่องสิ้นกิเลส เครื่องผูกมัด ที่ติดอยู่ในภพสามทั้งปวงได้ จิตใจที่เข้มแข็งไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นจิตใจของผู้มีชัยชนะ ซึ่งสามารถ เกิดขึ้นได้จากหลายๆวิธี แต่วิธีที่จะทำให้กำลังใจ เข้มแข็งที่สุด อย่างสม่ำเสมอ ต้องมาจากการเจริญ สมาธิภาวนา ปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะจ๊ะ อย่างเช่นคุณยาอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย แม้ท่านจะไม่รู้หนังสือ ไม่มีความรู้ อย่างที่ชาวโลกเขารู้กัน แต่ท่านเป็นที่พึ่งของมหาชนได้ สร้างวัดในวัย60 ปี ถ้าชาวโลกทั่วไป ก็ถือว่าเป็นวัยพักผ่อน แต่ด้วยความเมตตาของท่าน ทำให้ท่านได้ลงมือสร้างวัด เพื่อเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนา เห็นไหมจ๊ะ ว่าความเข้มแข็งของจิตใจน่ะไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องอายุ เมื่อมีความเข้มแข็งมีความเพียรอย่างไม่ลดละ ก็ย่อมจะถึงเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้อย่างแน่นอน การจะไปสู่พระนิพพานต้องมีความอดทน ใจคนอื่นมาอดทนแทนเรานั้นน่ะไม่ได้การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ คือการได้โอกาสในการสร้างบุญบารมี เพราะสามารถ สร้างได้มากกว่าการถือกำเนิดในอัตภาพอื่น แต่ก็ใช่ว่าการเกิดในอัตภาพอื่น จะไม่มีโอกาสสร้างบุญบารมีนะจ๊ะ หากมีศรัทธามีไทยธรรม ก็ย่อมสามารถ ที่จะสร้างบุญบารมีได้เหมือนกัน ดังเช่นอดีตชาติของพระเถระ ชื่อว่าสัมภูตะ ที่ท่านได้กำเนิดในอัตภาพอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ เราลองมาติดตามกันดูนะจ๊ะ ว่าท่านได้ถือกำเนิดอะไร และก็ได้สร้างบุญเอาไว้อย่างไร ในอดีตกาลพระสัมภูตะเถระ เป็นคนใจบุญ ท่านได้เคยสร้างบุญบารมีเอาไว้มากมาย เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยงดงาม เมื่อท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ ถึงแม้จะเกิดในประเทศชาติใด ท่านก็ไม่ใช่เป็นคนชาตินิยม ท่านเป็นคนนิยมบุญ คือชอบสร้างบุญบารมี เป็นชีวิตจิตใจทีเดียว โดยเฉพาะชาติใดที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ก็ทุ่มเทสร้างบุญ สร้างบารมีเป็นหลัก อย่างเช่นลูกๆทุกคนที่รู้ว่า บุญบารมีคือหลักของชีวิต ท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่ได้ชื่อว่า เป็นบุญญาธิการบุคคล คือผู้ที่ยิ่งไปด้วยบุญ เพราะท่านได้ทำบุญเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่มีอยู่ชาติหนึ่ง ในชาติที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอุบัติขึ้น ท่านได้พลาดไปเกิดเป็นกินนร ซึ่งการที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นนี้เอง ที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องขาดที่พึ่ง ผู้ที่มาเกิดช่วงนี้ ถ้าหากไม่ระมัดระวังตัวให้ดี ก็อาจจะพลาดพลั้งไปทำบาปอกุศล ทำให้ต้องตกไปในอบายภูมิ ต้องไปทนทุกข์ทรมานในนรกอยู่นานแสนนาน ฉะนั้น การทำบุญแต่ละครั้ง เราก็ต้องอธิษฐานจิตกรรมกับเสมอนะจ๊ะ ว่าให้ได้เกิดมาสร้างบุญบารมี ภายใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา และการเกิดมาไม่พบ พระพุทธศาสนา ไม่พบคำสอนของผู้รู้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ทำให้มีโอกาสไปสู่นรก ไปสู่อบายภูมิได้ง่าย พระสัมภูตเถระเองในยุคนั้น ท่านก็ได้พลาดพลั้ง ถือกำเนิดเป็นกินนร ซึ่งมีร่างท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างล่ะเป็นนก หากินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคา วันหนึ่ง กินนรหนุ่มได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้มีวัตรปฏิบัติที่งดงาม มีผิวพรรณวรรณะ ผ่องใส จนเปล่งรัศมีออกมา เห็นไหมจ๊ะ การปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา นอกจากจะมีอานิสงส์หลัก คือทำให้มีปัญญาแล้ว แม้แต่กายของผู้ปฏิบัติ ก็มีผิวพรรณ ที่เปล่งปลั่งผ่องใสด้วย ถ้าอยากมีผิวพรรณที่ผ่องใสงดงาม ก็ต้องรักการปฏิบัติธรรม มันทำใจหยุด ใจนิ่ง ให้สม่ำเสมอกันนะจ๊ะ ครั้นกินนรหนุ่มได้เห็น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็มีจิตเลื่อมใส ทำให้พลังปิติอันแรงกล้า ที่เกิดขึ้น ขณะที่สามารถทำให้ไม่อยู่นิ่งได้ ทั้งทำให้ขวนขวาย รีบเก็บดอกอัญชัน ที่ขึ้นตามริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคานั่นแหละ ไปกราบบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า การทำอย่างนี้ถือว่า เป็นวิสัยของบัณฑิต ที่เห็นเนื้อนาบุญแล้ว ก็รีบขวนขวายเอาบุญ โดยไม่ลังเลนะจ๊ะ โดยบุญในการบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น กินนอนหนุ่ม เมื่อละจากอัตภาพนั้น ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เป็นท้าวสักกะจอมเทพ เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ถึง36ครั้ง และพระเจ้าจักรพรรดิ เสวยราชสมบัติมากมายมหาศาล10ครั้ง ได้เป็นพระราชาปกครองประเทศราช ที่กว้างใหญ่ไพศาล บนโลกมนุษย์นับครั้งไม่ถ้วน ท่านได้เวียนไปเกิดมาเกิดในสองภพภูมิเท่านั้น คือมนุษยโลกและเทวโลก การได้เกิดอยู่ในสองภพภูมินี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ จะต้องทำบุญในเนื้อนาบุญ คือพระพุทธศาสนาเท่านั้น สิ่งสำคัญขนาดนี้คือ จะต้องสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ยิ่งมีความศรัทธาเจริญงอกงามมากเพียงใด เราก็ยิ่งมีโอกาส สร้างบุญบารมีได้มากเพียงนั้น ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มาบังเกิดขึ้นในภพชาตินี้ พระสัมภูตะเถระ อดีตกินนอนหนุ่ม ผู้ได้โอกาสถวายดอกอัญชันกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ได้มาเกิดร่วมยุคสมัยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แต่ไม่ทันได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานเสียก่อน วันหนึ่ง ท่านได้ฟังธรรมจากพระธรรมภัณฑาคาริก ทำให้เกิดความศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และเกิดความเบื่อหน่ายในการครองเรือน ที่ต้องพัวพันกับเรื่องที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ท่านจึงตัดสินใจออกบวช เมื่อบวชแล้วก็ฝักใฝ่รักในการฝึกฝนอบรมตนเอง เป็นผู้ที่รักในการปฏิบัติธรรม มันเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ หลังจากบวชเป็นพระได้ไม่นาน พระสัมภูตะเถระ ก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ที่ทรงอภิญญาและปฏิสัมภิทาญาณ พอล่วงใน100 ปีเศษ หลังจากพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน เวลานั้น กลุ่มพระภิกษุวัชชีบุตร ได้เกิดความเห็น ที่ผิดธรรมผิดวินัย และได้แสดงทัศนคตินี้ ให้ภิกษุกลุ่มอื่น ได้ถือปฏิบัติตาม ซึ่งแต่ละเรื่อง สามารถสร้างความเสียหายต่อพระพุทธศาสนาได้ พระสัมพุทธเถระ ก็เป็นองค์หนึ่ง ในพระขีณาสพ500 รูป ที่ได้ประชุมสังคายนา ลบล้างความเห็นผิดในครั้งนั้น ทำให้พระภิกษุสงฆ์ ทั่วทั้งสังฆมณฑล เกิดความสามัคคีปลองดองกัน นับว่าท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่เอาธุระถือประโยชน์ส่วนรวม เรื่องส่วนตัวท่านวางอุเบกขา แต่เรื่องของพระศาสนาท่านได้เอาอุเบกขาวาง นี่คือวิสัยของผู้ที่รับผิดชอบต่อหมู่คณะ และพระพุทธศาสนานะจ๊ะ การที่พระสัมภูตเถระ ได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยดอกอัญชัน ในคราวที่เป็นกินนรนั้น แม้ดอกอัญชันจะเป็นไทยธรรมที่ไม่สูงด้วยราคา แต่เมื่อมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า และมีทักขิไณยบุคคลผู้ประเสริฐ การบูชาก็ย่อมทรงคุณค่า มีอานิสงส์มากมาย ไพศาล นี้เป็นโอกาสทองของชีวิตท่านทีเดียว ที่แม้เป็นกินนรยังได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญ และตอนนี้ ลูกๆทุกคน ต่างก็เป็นผู้ชื่อว่า มีโอกาสทองกันทุกคน เพราะยังมีเนื้อนาบุญ คือพระภิกษุสงฆ์กว่า 300,000 รูป ขึ้นอยู่กับว่า เราจะใช้โอกาสนั้นหรือเปล่า โอกาสทองของชีวิต คือการได้สร้างบุญบารมี ดังนั้น การสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เรามีความปลาบปลื้มปีติใจ ซึ่งจะเป็นผลให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกัน อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายดายนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง